สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาวาดภาพกันค่ะ ภาพที่วาดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพวาดของข้าวโพด เรานะคะก็ไม่ใช่แบบวาดคนที่วาดเก่งขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาวาดไปพร้อมๆกันค่ะ ใครที่อยากจะวาดด้วยกันก็สามารถวาดได้เลยนะคะ brush ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็น brush ของ 6B Pencil ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะวาดเป็นวงรีก่อน เหมือนแครอทอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบคมเหมือนแครอท แต่ว่าโค้งๆ ให้มันแบบทู่ๆอะประมาณนั้นค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการลงสีแบบระบายลงไปเลยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดึงจากวงกลมมาแล้วก็มาใส่ในภาพที่เราวาดอะค่ะ มันจะไม่ได้ texture ของตัวบัตรนะคะ ที่เป็นแบบแตกๆหน่อย มันจะกลายเป็นเรียบๆ แล้วมันจะไม่ค่อยสวย ก็เลยจะวาด ไม่ใช่ ก็เลยจะระบายทั้งหมดเลยนะคะ ก็ค่อยๆระบายไป จนกว่ามันจะเต็ม ปรับบัตรให้ใหญ่ขึ้นประมาณนี้ค่ะ จะได้วาดง่ายๆหน่อย เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาวาดใบของข้าวโพดกันค่ะ ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เริ่มจากวาดแบบโค้งๆมาก่อนนะคะ เหมือนวาดทรงผมประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ระบายไปถมๆนะคะ ซึ่งเรานะคะจะวาดใบของข้าวโพดเนี่ยประมาณ 4 ใบค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้ใบมาแล้วนะคะ เราก็จะมาลงสี จะเรียกว่าสีไหม แบบเติมขอบเข้มให้กับภาพอะค่ะ แบบเป็นเงา ไม่เชิงเงาอะแบบ <laughs> เราเห็นว่าสีมันเหมือนกันเกินไปก็เลยลงสีเข้มๆให้มันดูตัดๆกันสักหน่อยนะคะ ก็เลือกสีที่เข้มขึ้นมาหน่อยค่ะ ใช้แปรงเดิมเนาะ เลือกสีที่มันเข้มขึ้นมาค่ะ แล้วก็วาดลงไป จากนั้นก็ blend ค่ะ blend ให้สีมันแบบอ่อนลงหน่อย มันจะได้ไม่เข้มเกินไป ก่อนที่จะมาทำตรงนี้นะคะ เราต้องสร้าง layer ใหม่ก่อน จากนั้นก็กด clipping mask ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้สีของมันนะคะ ออกไปนอกพื้นที่ที่เราแบบต้องการนะคะ ในนี้อาจจะดูงงๆหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายไปด้วยเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะระบายไปเลยนะคะ ค่อยๆระบายไปค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการระบายใบข้างหลังเนาะ เราก็จะทำให้มันเข้มๆขึ้นหน่อย เพื่อที่ภาพมันจะได้ไม่แบนไปค่ะ หลังจากนั้นก็เบลนภาพให้เท่ากัน ภาพที่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะกับใบที่เหลือด้วยเนาะ จริงๆมันไม่เชิงเรียกว่าใบหรือเปล่า มันคืออะไรอะที่มันห่อ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีการแบบ เติมส่วนที่มันรู้สึกว่าขาดไปบ้างนะคะ แล้วก็ ปรับนิดหน่อยให้มันโอเคขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะวาดเหมือนกับชิ้นข้าวโพดนะคะ ก็คือขีดเป็นเส้นๆเส้นๆนะคะ ขีดไปเรื่อยๆ ส่วนเส้นตัดอะค่ะ จะตัดตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบอย่าตัดให้มันแบบตรงเกินไปแบบ เช่นแบบเส้นระหว่างช่องว่างระหว่าง1กับ2เนี่ยค่ะ ก็คือให้มันแบบถี่ๆเหมือนก่ออิฐอะค่ะ ที่มันจะไม่ตรงขนาดนั้น แต่มันจะมีแบบบล็อกหนึ่งสูงบล็อกหนึ่งต่ำประมาณนี้ค่ะ มันจะได้สำหรับเรานะเราว่ามันโอเค แต่เราไม่รู้ว่าข้าวโพดจริงๆมันเป็นยังไง เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลูกเล่นที่อยู่ใน Procreate เนาะ ก็มาปรับกันได้ค่ะ ตรงนี้เป็น opacity นะคะ คือความเข้มกับความบาง อันคือแล้วแต่เรานะคะว่าเราจะปรับแบบไหนก็ได้ อันนี้จะเป็นของ Linear Burn มันก็จะชัดหน่อย ส่วน <laughs> Add ก็จะแบบสีก็จะตรงเกินไป Normal ก็จะเป็นแบบปกติค่ะ แต่ว่าเราเลือก Linear Burn เนาะเหมือนข้าวโพดไหม้ข้าวโพดย่าง เออเหมือนข้าวโพดย่างประมาณนั้นค่ะ ดูดี เท่านี้นะคะก็เสร็จแล้วค่ะข้าวโพดที่เราวาดกันมาด้วยกัน ข้าวโพดของทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ ตรงนี้นะคะเราก็จะรวมกลุ่มของข้าวโพดนะคะ ที่เราได้วาดมาทั้งหมด ก็รวมเข้าด้วยกัน แล้วก็ย้ายเขาจากตรงริมอะค่ะ ให้ขึ้นมาตรงกลางนิดนึงจะได้โอเคอะค่ะ สามารถย้ายได้นะ ขอบคุณที่ร่วมวาดรูปมากับ Little Ploy Pink นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย